เรามาดูในข้อนี้ครับ y ยกกำลังสองส่วนสามทั้งหมดยกกำลังสามส่วนสี่นะครับ ส่วนด้วย y ยกกำลังหนึ่งส่วนสาม ทั้งหมดยกกำลังสามส่วนห้าโอ้ นะครับ มันเป็นสอง step อยู่ตรงนี้นะครับก็คือ ก้อนนี้ y ยกกำลังสองส่วนสามเนี่ยยกกำลังด้านนอกนะครับอันนี้เหมือนกับตัวนี้นะครับ ด้านล่างเนี่ย y ยกกำลังหนึ่งส่วนสามก็ถูกยกกำลังด้วยสามส่วนห้าเดี๋ยวเราทำตรงนี้ก่อน เอากำลังเนี่ยคูณเข้าไปข้างในนะครับเดี๋ยวเราเริ่มเลยนะครับเอากำลังคูณเข้าไปด้านใน จากข้างบนนะครับ y ยกกำลังเท่าไหร่นะครับสอง ส่วนสามนะครับเราเอากำลังเนี่ยคูณเข้าไปด้านในก็จะได้คูณเข้าไปเลยก็ได้เป็นกำลังเท่าไหร่นะครับสามส่วนสี่คูณเข้ามานะครับส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนด้วย y ยกกำลัง หนึ่งส่วนสามเห็นไหมครับ หนึ่งส่วนสามนะครับ คูณด้วยยกกำลังเท่าไหร่นะครับ สาม ส่วนห้า เห็นไหมครับ ไม่ยากนะ มาถึงปุ๊บตัดได้เลยนะครับ เริ่ม มาถึงปุ๊บตัดได้เลยสามหนึ่งสาม สามหนึ่งสามเห็นไหมครับสองหนึ่งสอง สองสองสี่ นะครับอันนี้สามตัดได้ไหมสามหนึ่งสาม สามหนึ่งสาม นะครับพอถึงตอนนี้ปุ๊บเราก็จะรู้ทันทีเลยนะครับว่าเราได้อะไรครับ มาทางมาฝั่งนี้กันเนาะ มาทางฝั่งนี้เราก็จะเห็นว่า y ข้างบนนั้นจะเหลือ y ยกกำลังเท่าไหร่นะครับ ข้างบนเหลือหนึ่งข้างล่างเหลือสองก็เป็น y ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสอง ส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนด้วย ส่วนด้วยข้างล่าง y อะไรครับ y ยกกำลังเท่าไหร่นะครับเศษหนึ่งส่วนห้าเห็นไหมครับเศษหนึ่งส่วนห้า เห็นไหมครับพอเราได้อย่างนี้ปุ๊บนี่แล้วเรารู้ได้ไง เราทำอะไรต่อ เราทำอะไรต่อครับ เราก็เราต้องการหาค่า y ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะย้าย y เนี่ยขึ้นไปข้างบนนะครับ จะได้อะไร y ยกกำลังเท่าไหร่นะครับเศษหนึ่งส่วนสองนะครับคูณกับจากหารจากหารอยู่ใช่ไหมครับย้ายเป็นคูณก็เป็น y ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนห้า ย้ายเป็นคูณยกกำลังส่วนหนึ่งส่วนห้าเพราะฉะนั้นกำลังก็ต้องเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายลบเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็สามารถจะเอามาทำไมครับ หาครนได้ใช่ไหมครับโดย y ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองเนี่ย ทำไมครับลบกับเศษหนึ่งส่วนห้าใช่ไหมครับหาครนได้ไหมได้ครนเป็นเท่าไหร่ครับ ก็จะได้เป็นเท่ากับ y ยกกำลังเท่าไหร่นะครับ y ยกกำลังเป็นครนเป็น สิบ ห้าคูณสอง ห้าคูณสองได้สิบเพราะฉะนั้นเอาสองหารสิบได้ห้าครั้ง นะครับเอาห้าคูณหนึ่งก็ได้ห้านะครับลบกับเท่าไหร่ครับห้าคูณสอง ห้าหารสิบได้สองครั้งสองคูณหนึ่งได้ลบสองเห็นไหมครับสองคูณลบหนึ่งได้ลบสอง เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ เราก็จะได้ว่าห้ากับลบสองก็เหลือเหลือเท่าไหร่ครับเหลือสามเพราะฉะนั้นเราก็ได้ตอบว่า y เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เอามาลบกันแล้วก็เหลือสามส่วนส่วนเท่าไหร่นะครับ ข้างล่างเป็นสิบเป็นคำตอบ โอเคนะครับข้อนี้ ข้อนี้สรุปง่ายๆนะครับสรุปง่ายๆว่า กำลังด้านนอกเห็นไหมครับกำลังด้านนอกเนี่ยเราคูณเข้าไปนะครับ นะครับเราคูณเข้าไปเลยนะครับยกกำลังด้านนอกเนี่ยเราสามารถจะคูณเข้าไปได้เลยนะครับพอคูณเข้าไปได้แล้วปุ๊บเนี่ยนะครับจากการตัดเรียบร้อยนะครับกำลังที่อยู่ ส่วนที่อยู่ด้านล่างเนี่ยย้ายขึ้นไปข้างบนเครื่องหมายก็เปลี่ยน เห็นไหมครับสเต็ปมันมีอยู่แค่นี้เอง เดี๋ยวลองฝึกดูครับทำได้อยู่แล้ว